มันไม่ใช่เป็นการอนุรักษ์นะครับมันเป็นการทำลายพระเครื่องพระแท้นะครับ ถ้าคนที่เข้าใจผิดนะครับเวลาไปหา เวลาไปเช็คหรือว่า ไปแล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเขานะครับตำหนิพิมพ์ไม่ใช่หรือว่ามันผิดพิมพ์ขึ้นมานะครับ แล้วคุณบอกว่าพระที่ไม่ตรงกับพิมพ์ที่ตัวเองมีนั่นมันคือเก๊หมดทั้งหมดเนี่ย มันเหมือนการทำลายพระแท้นะครับเพราะจริงๆแล้วพระแท้มันไม่ได้ดูแบบนี้ มันเหมือนการทำลายมรดก ของชาตินะครับมรดกของไทยนะครับอย่างพระเครื่องนะครับซึ่งมันเป็นพระแท้แต่มันถูกทำลายเพราะการชี้ตำหนิพิมพ์ จริงไหมพอไปปุ๊บเขาคนที่ไปเช็ค ก็จะเข้าใจว่าเป็นพระเก๋ เขาก็จะไม่ได้เก็บรักษานะครับ มันก็จะตกหล่นสูญหายไปนะครับปริมาณพระแท้มันก็จะลดลง มันก็เหมือนกับทำลายมรดกของชาติทำลายพระเครื่องเก่าๆไปนะครับ